กูเบิ้ลเป็นแล้วซ้ายขวาขวาไปซ้ายอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสอนสอนเบิ้ลเกิลนะครับ วิธีแรกก็คือเราต้องสะบัดเป็นกันนะครับ ดูดูดูคีย์บอร์ด
ปัญญาอ่อน
ซ้ายขวานะครับ
อย่าไปเชื่อมันครับปัญญาอ่อน
แล้วก็ถ้าเราทำได้คล่องแล้วก็หัดสะบัดสองเม็ดนะครับ แบบคลิกซ้ายแล้วก็ขวาค้างไว้นะครับ ตัวเราเหมือนจะสไลด์ได้เลย
ว่างไอ้เหี้ย
ถ้าเราทำได้แล้วมันก็จะเบิ้ลได้แบบคล่องๆนะครับ เหมือนไอ้เชี่ยชานมไอ้ชานมทูแมวนะครับ
กูว่างอ่ะ เบื่อตัวเกมอ่ะ
นี่นะครับ ถ้าจะยิงได้ปกติดูที่คีย์บอร์ดก็ได้ นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทวนให้ใหม่ดีกว่า รอแป๊บนึง โอเคครับมาละ ก็คือวิธีง่ายๆก็คือเราสะบัดสะบัดให้เป็นก่อนอะซ้ายขวาแล้วก็ C spacebar วิ่งอะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมทำเนี่ย เนี่ยไม่ต้องเอาสับปืนเข้าไปนะ ถ้าจะสับปืนมันจะคล่องกว่าเดิม แล้วเราก็เบิ้ลเลยนะครับ วิธีเบิ้ลก็เหมือนในคลิปที่เขาสอนอะ คลิกขวาค้างซ้าย ครับ เบิ้ลปกติเลย วิธีง่ายๆมีแค่นี้นะครับ ไปละ เจอกันใหม่น้องๆ หายตัว